ตัวนี้นี่เครื่อง TF 115นะครับ แต่ว่าอัพเป็น150นะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง 825 นะครับ 825 16 นะครับ มิชลินนะครับ ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพนักงานถอนบ้างนะครับ ก็ใช้รถไถเดินตามไถก็ ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับ นี่
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ
เป็นยังไงลุงโฟ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝันนะครับ วันนี้ก็ พามาดูพ่อน้องจรวดนะครับ ผมถอนมันนะครับพอดียายเขาจะ ปลูกข้าวนะครับ นี่ก็ มาเกือบทั้งทีมงานนะครับ มากันห้าหกคันเนาะ5 คันนะครับ นี่ มันตัวนี้นี่4 เดือนเต็มๆนะครับ ปลูก20 กว่าๆแล้วเนาะ20 กว่าๆของเดือนมกรานะครับ มาตอนนี้ก็ได้4 เดือนนะครับ4 เดือนนิดๆนะครับ นี่ หัวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็ บางต้นก็ถ้าตามติดๆมีต้นไม้อย่างนี้ก็อาจจะเล็กๆหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าห่างๆก็อย่างเท่านั้นก็ หัวสวยๆนะครับ เพราะว่ามันนี่ก็4 เดือนเนาะ ก็นี่ครับกองติดกันเลยเนาะมันนี่ นะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ไถนะครับ หญ้าพันนะครับ มาแล้ว ตัวนี้นี่เครื่อง TF 115นะครับ แต่ว่าอัพเป็น150นะครับ วินเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นวินหน้า6นะครับ หน้า6หลัง10นะครับ นี่ก็ หญ้ามันเหลือเยอะนะครับ ก็อาจจะมีพันๆบ้างนะครับ วันนี้ก็ถอนประมาณ2 ไร่นะครับ อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ประมาณ2 ไร่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ กี่บาทนะครับ มันอายุแค่4 เดือนครับ4 เดือนเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูพนักงานถอนบ้างนะครับ ก็ ใช้รถไถเดินตามไถก็ ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับ นี่ เป็นยังไงลุงโฟ
สุดยอดเลยครับ
<laughs> โอ้แป๊บเดียวเนาะตุโยมตุโยม
โหดีมากเลยนะเนี่ย
โอ้ทำไมเดินไกลกว่าเขาเนาะ
พอดี โดนมาเยอะ
<laughs> วันนี้ก็มีวันนี้มีแต่พ่อบ้านนะครับแม่บ้านไม่มีสักคนนะครับวันนี้
มีแต่มือโสดนะครับ
<laughs>
โสดลูกหนึ่งเหรอ ยังไม่เคยผ่านมือใคร รถไถ
โอ้ ขาดไหมแต่ขาดไหม
ไม่มีขาดครับ
ไม่มีขาด วันนั้นคันเขียวขับขึ้นเนินนะคนเขาว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ
รถมันแรงไงครับ ผมเหนียวครับ
<laughs>
อันนี้ จัดนะ
เหลืออีกนิดเดียวได้จะขึ้นได้แล้วขึ้นไม่ได้ดับอยู่กลางอากาศ
ตัดครับตัด
<laughs>
สู้หาครับเอา
เดี๋ยวเรามาดูพ่อน้องจรวดกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้นี่หญ้าเยอะนะครับก็ตึงๆหน่อยๆนะครับมันฟรีๆนะครับ ยางตัวนี้นี่ก็เป็นยางบิสโตนนะครับ750 16นะครับ ใช้มาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับสำหรับยางเส้นนี้เนาะ โอ้พ่อเลย นี่ก็ เอาของผมมาไถด้วยนะครับ นี่ก็ไถโดยบางโฟนะครับ น้องลุงฟิว บ้านสีแยกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง825นะครับ825 16นะครับ มิชลินนะครับตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ วินเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นวินเครื่องหน้า6นะครับหน้า6หลัง10นะครับของบิ๊กจิ๋วทั้งสองคันเนาะ ตัวนี้เป็นตัวบิ๊กจิ๋วโฉมใหม่นะครับแต่ว่าเอาสติ๊กเกอร์ของมิเลเนียมมาติดนะครับ ส่วนของนั้นก็เป็นบิ๊กจิ๋วตัวเก่านะครับ นี่ โอ้โห <laughs> รถมันไปเองนะครับ ใช้รถไถเล็กไถก็มันก็จะประหยัดค่ารถไถ คันใหญ่ไปอีกนะครับแต่ว่าถ้าถามว่ามัน คุณภาพมันก็รถไถใหญ่มันก็น่าจะดีกว่าอยู่นะครับมันก็บางจุดมันก็ได้ลึกกว่านะครับ แต่ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยนะครับตามมุมตามอะไรนะครับบางคนก็ลงมาเก็บให้เนาะ สำหรับรถใหญ่นะครับบางคนก็ไม่ลงมาเก็บให้นะครับก็เหยียบทิ้งนะครับ ก็มีหลายคันนะครับแถวบ้าน ติดหญ้านะครับ นี่ ถ้ามีรถไถใหญ่ก็น่าจะเป็นงานหมูเลยครับ ชิวๆนะครับสบายๆเลยแหละ นี่คันนี้ก็มาแล้วนะครับ โอ้ ไปแล้วเราเท่าไหร่ ตอนนี้มีต้นไม้นะครับมันก็อาจต้นอาจจะไม่สูงนะครับทางนี้ นี่ ไปแล้วโอ้พนักงานในถอนเร็วมากนะครับ คนละสองร่องนะครับแป๊บเดียวนะครับ มาถึงนี่แล้ว นี่นะครับ กองมันนะครับสวยๆเลย มันแค่4 เดือนนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็อยู่ที่ประมาณ15-16นะครับ ร้าน รับเขาก็รับอยู่ราคาบาท80นะครับ80 85นะครับ แต่ว่าเขาไปขายนี่ไม่รู้ว่า จะได้กี่บาทนะครับ แต่ว่าเขารับอยู่ประมาณบาท80 85นะครับ ช่วงนี้ เปอร์เซ็นต์แป้งก็เห็นเขาคุยกันนะครับ เห็นเขาบอกนะครับ ก็ประมาณ15-16นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าของเรานี่คือขายเหมาไปเลยนะครับ ไม่ได้วัดเปอร์เซ็นต์แป้งนะครับ จะมากจะน้อยก็ได้เท่ากันหมดนะครับ นี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ